w w w ร e ด t e c h e ว็บเมดเทคเเครื่องมือแพทย์ขายถูกที่สุดในประเทศไทยจำหน่ายเครื่องมือแพทย์เตียงผู้ป่วยอุปกรณ์ช่วยดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชนิดทุกประเภททุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์เครื่องมือทันตกรรมเครื่องมือเสริมความงามเครื่องมือสกินแคร์เครื่องมือสัตวแพทย์เครื่องมือที่ใช้ในแลบและอุปกรณ์อื่นๆ และยังรับซ่อมเครื่องมือแพทย์ทุกชนิดทุกยี่ห้ออีกด้วยต้องการซื้อเครื่องมือแพทย์โปรดนึกถึงที่นี่ www.medtechcenter.com